ขอเชิญร่วมทอดกฐินสามัคคี ณ วัดราชสโมสร อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส ประธานอุปถัมภ์เพจร่วมด้วยช่วยสามจังหวัดชายแดนใต้ วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สมทบทุนหล่อพระประธานอุโบสถ หลวงพ่อพระพุทธชินรัตนทักษิณธรรมราชา ซัมปอกง ขนาดหน้าตักกว้าง สิบสองจุดห้าศูนย์ เมตร ราคาทองเหลืองกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท หลังจากทอดกฐินเสร็จแล้ว วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทำพิธีหล่อพระเศียรและบ่าทั้งสองข้าง ณ โรงหล่อพระเก้าปฏิมาภรณ์ อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม เชิญร่วมบุญบริจาคทองเหลือง โดยโอนเงิน ชื่อบัญชี พระครูวรปัญญาประยุทธ์ เลขที่บัญชี สาม ศูนย์ หก สอง สาม แปด แปด สาม สี่ เก้า ธนาคารกสิกรไทย สาขารือเสาะ